สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับเกมเดิมเลย วันนี้ตามหน้าปกเลย เราจะมาพูดกันถึงวิธีการผ่านชั้น 90 หรือหอคอยสู่สวรรค์ชั้น 90 นะครับ ซึ่งความจริงไม่ใช่แค่ชั้น 90 อย่างเดียว แต่จะเป็นบอส ซึ่งเป็นบอสตัวนี้ครับ ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่มันเหมือนถือไอพวกเข็มฉีดยาหรือไอไฟฟ้าเนี่ย สายฟ้าเนี่ย ทุกตัวพวกเนี้ยมันจะมีพวก ไอ้ buff ทนทานใช่ไหมที่มันจะอมตะตอนสุดท้ายแล้วก็บวกกับว่ามันฮิวตัวเองด้วย วิธีแก้ทางหรือวิธีลงไงให้มันง่าย นั่นก็คือเราจะใช้ตัวนี้ครับ ตัว Amazon นะ หรือความจริงได้ทุกๆตัวเลยนะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูก่อนว่ามันช่วยอะไรมันทำอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนึงนะประมาณนี้ครับ ผมจะใช้การูด้าในการเร่ง speed ของ skill แล้วก็ใช้แมวลมเป็นตัว speed เอ้ยเป็นตัว damage แล้วก็ใช้ ไอ้ Amazon มืดเป็นตัว ตัด ค่า buff ทนทานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับ ก็จะจบพอดี เห็นไหม อันนี้จะประมาณนี้เลย ก็จะง่ายเลย โดยที่เราไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องกังวลอะไรเลย นะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคราวนี้จะมาอธิบายว่า มันกลไกเหมือนทำงานยังไง มัน debuff กับ ขัดแย้งกับ buff มันยังไง เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่บันทึกครับ แล้วก็ monster นะครับ วิธีการดูนะครับ เราจะมากดที่ตรงค้นหา skill ด้านบนนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ แล้วก็กดไป แล้วเสร็จปุ๊บ เราจะมาดู ตัว เอฟเฟกต์อื่นๆ อันหลังนะ มันจะมีอันนี้ครับ เมินเอฟเฟกต์ ที่ต่อต้านความตาย กดค้นหา นี่คือตัวทั้งหมดที่เราจะต้อง เราควรมีเพื่อเอาไปตัดไอตัวทนทาน ซึ่งถ้าเอาที่ง่ายสุดที่ผมมองนะ ก็มี Amazon มืดที่ได้จาก part อยู่ เอ้ย ที่ได้จาก part ใช่ ได้จาก part อยู่แล้วกับไอตัว list ลม อันนี้ก็ใช้ได้ ประมาณนี้ครับ นอกนั้นก็จะค่อนข้างหายากอยู่ ไอพวกแม่มดแสงหรือว่าตัว 5 ดาวก็ตาม นะ ประมาณนี้ ความจริงมันจะมี trick ในดันอื่นๆที่เพื่อนๆรู้สึกว่าลงแล้ว เฮ้ย ทำไมมันยากมันไม่ผ่าน ความจริงถ้าเพื่อนๆมาเข้ามาดูค้นหา skill ตรงนี้แล้วเลือกหาตัวไปใช้ มันจะลงได้ง่ายมากนะ ดังนั้นเดี๋ยวถ้าผมเห็นเพื่อนๆคนไหนถามมาเยอะเกี่ยวกับดันต่างๆ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้มีประโยชน์แบบนี้ให้แชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผม สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า 3 ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย 8 โมงจนถึงตี 2 ได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้พอเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ